ก็จะมารีวิวนะครับนี่เลยครับไมค์ลอยนะครับของแบรนด์ proplus นะครับนี่ตัว receiver รับสัญญาณ ร้องคาราโอเกะอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือใช้งานกลางแจ้งก็ได้ก็แนะนำตัวนี้เลย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับช่างพองนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับนี่เลยครับไมค์ลอยนะครับของแบรนด์ proplus นะครับซึ่งจะเป็นตัว EU88 นะครับซึ่งตัวนี้ขอบอกเลยว่าด้วยขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะกับงานยังไงนะครับ1หลักกลางแจ้งก็ได้2ใส่ในรถยนต์อย่างนี้เราอยากมีไมค์ลอยใช้ในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นงานแห่งานโฆษณาต่างๆนะครับซึ่งช่วงนี้ก็มีการแห่โฆษณาหาเสียงนะครับก็คือถ้าท่านไหนนะครับอยากได้ไมค์ลอยนะครับไปใช้งานนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยด้วยขนาดเล็กนะครับอ่ะเรามาดูข้างในกันนะครับว่ากล่องตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับอยู่ข้างในของไมค์ซีรีส์รุ่นนี้นะครับไปดูด้วยกันเลยโอเคว่าจะแกะขึ้นมา นะครับ โอเคเปิดขึ้นมาก็คือหนึ่งหลักก็จะมีคู่มือการใช้งานแต่ว่าคู่มือตัวนี้ดีหน่อยนะครับก็คือเป็นคู่มือฉบับภาษาไทย นะครับภาษาไทยนะครับการใช้งานง่ายนะครับสะดวกตรงนี้คู่มือภาษาไทย เปิดแผ่นแรกขึ้นมา โอเค ก็จะมีตัว receiver นี่ตัว receiver รับสัญญาณ ด้วยขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดเล็กนะครับมีเสารับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ มี volume ปรับเพิ่มลดความดังของเสียงอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดเครื่อง กดลงไปก็เป็น on ใช้งานกดออกก็ปิด ด้านหลัง ก็จะมีช่อง output ก็จะเป็นแบบ jack phone mono แล้วก็จะเป็นแบบ XLR balance ซ้ายขวาแยกอิสระให้แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟเลี้ยง 5 โวลต์ DC ก็คือเราสามารถเอาตัว receiver ตัวนี้ไปตั้งหน้ารถแล้วก็ไปเชื่อมต่อนะครับกับตัวแปลงไฟนะครับที่เสียบจาก 12 โวลต์ของรถยนต์แปลงมาเป็น 5 โวลต์ที่เราชาร์จโทรศัพท์มือถือกันนะก็คือเสียบใช้งานได้เลยในรถยนต์ในรถตู้อย่างนี้นะครับร้องคาราโอเกะอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือใช้งานกลางแจ้งก็ได้นะครับตรงนี้ โอเคผ่านไปสำหรับตัว receiver ส่วนตัวอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องตัวนี้ก็จะประกอบด้วย1ละสายนะครับไฟเลี้ยงตัว receiver ก็จะเป็นพอร์ตนี้นะครับ พอร์ตสายชาร์จแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ต่อมาก็จะมี สายสัญญาณนะครับซึ่งในกล่องนี้จะแถมมาให้ก็จะเป็นสายแจ็ค mono อย่างนี้นะครับหัวท้ายความยาวก็ราวๆ1 เมตร1 เส้นแล้วก็จะมีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับทั้งหมดก็4ก้อนนะครับอีก2ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวอยู่ไหนไม่รู้ตรงนี้ <laughs> โอเคตัวด้ามไม้นี่นะครับด้ามไม้ ด้ามไม้ก็จะเป็นตัวด้ามก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติก ABS อย่างดีนะครับแข็งแรงอยู่นะตัวนี้ นี่นะครับถ่านที่ใช้งานที่ใส่ในตัวไมค์รุ่นนี้ก็จะเป็นถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ อันนี้ไมค์ตัวที่1นะครับก็คือใน1ชุดนะมีไมค์ลอย2ตัวไมค์ลอย2ตัว ครับนี่ตัวที่2ตัวที่2นะ โอเคฐานอยู่ในตัวนี้นะครับอยู่ในตัวที่2นะครับคลื่นตัวนี้นะครับก็อยู่ในช่วง700นะครับ700เมกะเฮิรตซ์นะครับถึง757นะครับก็อยู่ในช่วง700โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบฟังเสียงกันว่าเสียงตัวนี้มันจะดีขนาดไหนนะครับไปดูกัน ก็แนะนำนะครับท่านไหนที่มองหาไมค์ลอยนะครับขนาดเล็กไปใช้งานนะครับส่วนในเรื่องของราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับราคาย่อมเยามากไม่เกิน 2,000 นี้ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดี เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน โอเคติดนะครับก็จะมีหน้าจอแสดงนะครับ บอกการใช้งานตรงนี้ ถ้าเราปิดไมค์นะครับถ้าเราปิดไมค์มันก็จะขึ้นเป็นขีดแบบนี้ นะครับขึ้นเป็นขีดถ้าเราเปิดไมค์ ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ ความพิเศษนะครับความพิเศษของไมค์รุ่นนี้เห็นแล้วนะครับ ตัวนี้มีปุ่มนะครับนี่ตรงนี้ ปุ่มนี้คืออะไรก็คือเป็นปุ่มปรับคลื่นความถี่ของตัวไมค์รุ่นนี้สามารถจูนคลื่นได้นั่นเองนะครับจูนคลื่นได้นะเดี๋ยวผมกดให้ดู เห็นไหมตัวนี้เกต 55.1 เกต 48.3 นี่นะครับความพิเศษเลยนะครับก็ราวๆนะครับประมาณ10ช่องความถี่นะถ้าจะไม่ผิดตัวนี้หรือ20นี่แหละ ครับเปลี่ยนความถี่ได้ด้วยนะครับเลือกการใช้งานได้ถ้าเกิดมีคลื่นสัญญาณรบกวนหรือคลื่นแทรกอย่างนี้เราสามารถจูนหนีได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับไปใช้งานอย่างนี้มีคลื่นรบกวนก็สบายแล้วคราวนี้จูนคลื่นหนีได้เลยนะครับไม่มีคลื่นแทรกรบกวนแน่นอนนะครับเอาเรามาทดสอบฟังเสียงกัน โอเคผมเปิดขึ้นมาแล้วอยู่ที่ไมค์ตัวนี้นะครับตัวที่1
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบเฮ้ย โทนเสียงดีมากนะครับโทนเสียงดีมากตัวนี้ ทดสอบทดสอบอ่ะรู้สึกว่า dynamic การรับอะไรดีมากนะครับตัวนี้ทดสอบทดสอบอ่ะ เจ๋งครับเจ๋งตัวนี้ดีมากนะครับเสียงชัดใสนะครับอันนี้ผมแฟดไว้หมดนะ EQ อะไรนี่มาดูเลยที่มิกเซอร์นะครับผมก็ปรับ EQ อะไรนี่ผมแฟดไว้หมดนะตัวนี้แล้วก็ลงไปใส่ตู้ Active Active ก็ไม่ได้ boost อะไรก็แฟดไว้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่า โทนเสียงอะดีอยู่นะครับดีมากเลยอยู่ห่างๆมันก็ยังเข้าอยู่นะครับตรงนี้ ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็ค1 2 3 4 5สวัสดีครับผมสวัสดีครับการรับนะครับการรับคลื่นตัวนี้ก็อยู่หวังผลเลยไม่เกิน50เมตรนะครับตัวนี้เป็นคลื่น UHF นะครับ UHF ทดสอบทดสอบทดสอบ test 1 2 2 2สวัสดีครับทดสอบเช็คเสียงดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับ
เป็นของแบรนด์ proplus นะครับถ้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับไมค์ลอยนะครับไปใช้งานราคาถูกๆแนะนำตัวนี้เลยรุ่นนี้เลยเนี่ย proplus EU-88 นะครับเป็นตัวซีรีส์เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง อัปเกรดนะครับในเรื่องของราคาต่ำอย่างนี้คุณภาพสูงมากนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่สนใจนะครับ ตัว ไมค์ลอยนะครับของ proplus รุ่นนี้นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็รีบ ทักแชทกันมาซื้อนะครับ หรือท่านไหนนะครับอยู่ไกลไม่สะดวกนะครับ ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายผ่าน Lazada Shopee นะครับ หรือเว็บของ Hippo Audio ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าหากท่านไหนอยู่ใกล้นะครับ สะดวกนะครับมาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ก็คืออาจจะมีพนักงานนะครับคอยบริการนะครับ แนะนำการใช้งานต่างๆ ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ